ก็คือช่องดาบนะครับ
พิมพ์เลยไปอีกรอบ
ไอ้ครับ อ่าเลยครับคนนี้ทั้ง งานอะไรครับ
สวัสดีครับหมอนกมาช่วยตุมตามขายของกัน
นี่ครับ เป็นครับ
เดี๋ยวก็ไม่ยากนะนี่
นี่ครับคนครับขายของครับ โลละร้อยบาทตอน
เออคนธรรมดาพิมพ์มาแล้วครับผม
ตอนโลละร้อยบาท
วัดหน้าอกให้ให้หน่อยไอ้ตุ้มตาม
สี่สิบครับวัดแล้ว
ตัวไหนตัวไหนสี่
สี่
อันนี้
สิบ
รอบอกสี่สิบครับ
สี่สิบ
รอบอกสี่สิบครับคุณจุ
ขายของครับคนครับ
จุเจจุเจ
วัดด้านหน้าได้ยี่สิบนิ้วข้างหลังอีกยี่สิบ
เอ่อสี่สิบนิ้วครับสี่สิบนิ้วใช่ไหม
ครับรวมแล้วสี่สิบครับ
รวมแล้วสี่สิบนิ้วครับ โทรเข้ามาครับศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้าเก้าสามนะครับเป็นเบอร์น้องตุมตามสายด่วนมาได้เลยครับตอนนี้
ทุกคนครับ
ออเดอร์ จะสัดส่งกี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อนวัตมา ใส่ไม่ได้เออคุณจุเจใส่ใส่ใส่ไซส์อะไร
ตอนนี้ครับกำลังขายของครับคนครับ
อยากให้อยาก
รอบ
นี่ครับ
รอบอกแล้วฮะ
อยากให้ไซส์อะไรอ่ะ รอบอกเท่าไหร่
ใหญ่นะใหญ่นะเท่าผมเลยนะเนี่ยผมใส่ได้นะครับ
ไซส์ L ครับนี่ไซส์เอสครับ
ระระบุระบุมาได้เลยว่าว่าต้องการไซส์อะไร
ไอ อันนี้อันนี้คือเท่ากับคน สอง เอ็กซ์ แอล เลยนะตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวใหญ่
เหรอ อ๋อของของสี่สิบแปดห้าสิบมีไหม
โอ้ใหญ่ขนาดนั้นไม่มีครับ
ไม่มีไม่อ่าสี่สิบแปดห้าสิบไม่มีครับ
เอาง่ายๆเสื้อตัวนี้ผมใส่ได้พอดี
โอ้โหครับทุกคนครับ
อ้วนๆท้วมๆอย่างผมเนี่ยครับ
พยายามนะครับ
ลองลองใส่ดูดิ
นี่ครับ
ลองถอดใส่
โอเค
ลองเริ่มลองเริ่ม
กระเป๋าออกที่
ลองถอดใส่เลย
อืม
ดูไซส์ตุมตามหลายคนก็คงรู้ว่า
นี่ครับ
ไซส์ไหนนะ นะอันนี้จะเป็นไซส์ big คออ่ะลองใส่เลย
ไซส์ big big บึ้ม
นะถ้าตุมตามใส่ได้ผมว่าน่าจะใส่ได้แหละคุณจุ
ดู ใส่ได้
ดูนั่นครับดูอ่ะเองครับ
ลองลองใส่ดู
ไปเด้อนก
เอาไปไง
เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้มาโชว์ดีกว่าเพราะว่ากางเกงมันเป็นยังไงเผื่อ เอฟ ซี ไม่เห็น
มันระบอ
อืม
ธนาคารอย่างเดียว
กรุงไทย
นี่ครับ
โอ้ยกรุงไทยต้องไปธนาคารตัว
กางเกงก็จะประมาณนี้
อืมมันหายไปดิ
เออต้องไปเดี๋ยวเขาพาไป
เดี๋ยวพาไปเด้อ
เออเออ
โอเค
เนี่ยใส่ได้
เดี๋ยวต้องไปไป
นี่ครับ
โอ้โห
เอาขายของครับ
โอ้โห
อ๋อออกไปอะไรแล้วก็
หลวม
นี่ฮะ
ใส่แล้วหลวม
อยากได้มาก โทรเข้ามาครับโทรเข้ามาครับคุณจุจุเจ
อ่ะ
พยายามครับ
นี่ครับทุกคนครับ
โทรเข้ามาเบอร์โทรเอ้า
คนครับ
เป็นไง
คนธรรมดาอยู่ไหมครับ
คือใส่แล้วยังหลวมอยู่ยังรู้สึกหลวม
พิมพ์เบอร์อีกรอบครับ
เออ
ครับยังรู้สึกหลวมหลวมมาก อืมนะฮะ นะฮะเป็นไงครับโอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเค
พี่พี่พี่มานาเห็นเห็นทั้งตัวไหมเห็นครึ่งตัวไหม
โอ้ใส่พอดีเป๊ะเลยครับนี่ฮะคน
นะครับ
ตัวไหม
อ้วนนะเนี่ย
เองเองครับ
ตูมตาม
ตัวไหม
โอเคครับ
หลายคนก็คงรู้ว่าน้ำหนักเขาร้อยสามสิบนะฮะ
อ่ะถอดให้หน่อยช่วยถอดหน่อยพี่นก ต้องต้องมีคนช่วยถอดกลัวกลัวมันขาด
นั่งใช้คิดด้วยไอ้คิดด้วย
นี่นะ
พี่มานาพี่มานาช่วยถ่ายให้หน่อย
โอเคอ่ะ
พี่นก
นี่ฮะใส่ถอดได้ครับนี่ฮะ
ไปได้พอดี
ถอด พอดีฮะพอดี
หลวมๆนิด
รวมๆนิด อ่ะอุดหนุนตูมตามได้ครับทุกคน
ที่
ทุกคนครับ
พี่นุช ถ้ายังไงอุดหนุนน้องน้องน้องตูมตามได้นะครับพี่นุช นุชถ้าอยู่ในไลฟ์นะก็ส่งเดี๋ยวส่งไปที่นู่นเลยส่งไปที่กรุงเทพได้เลย ใส่ดอนก็สบายนะพี่นุชเนี่ย
ละโอ้ยสบายมากสบายบอกเลยเย็นใส่แล้วเย็นเย็น
เนี่ย ยิ่งช่วงเนี้ยกรุงเทพเราร้อนร้อน
เออ เป็นครับ
เดี๋ยวผมรับออเดอร์ต่อกันนะเมื่อกี้คุณอ่า
ใส่เสื้อสบายสบาย
เพลงโลกหอนบ่
เออกรุงเทพร้อนร้อนมากเลย
อืม
นั่นแหละใส่เสื้อดิสบายสบายเลย เนี่ยใส่นอนเนี่ยโอ้โหนะ นอนเปิด
เดี๋ยวขอรับออเดอร์แป๊บหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับชุดละร้อยเก้าเก้าครับพี่วัฒนา
เออครับ
รวมค่าส่งนะ
คนละถึงห้าสิบล้านเออ
รวมค่าส่ง เอาถ้าพี่พี่ เอฟ ซี สนใจก็อยากอุดหนุนน้องตูมตามแล้วก็ศูนย์เก้าสอง
คือคนนั้นครับคนครับ ครับ
เก้าศูนย์เก้า เจ็ดเก้าเก้าสามนะที่นี่คุณคนธรรมดาปักหมุดมาให้เนี่ยที่ที่พิมพ์เบอร์มา
ไอ้
เอาคนธรรมดาตกไม่ขึ้นนะครับ
คือทีมนั้นครับทุกคนครับ
ไม่ขึ้นนะ
คือของผู้หญิงครับนะครับมีรายละเอียด สีส้มอมขาวครับสีชมพูอม แดงครับ สีเขียวอม
ศูนย์เก้าสองนะครับ
นะครับนี่ครับ
นะฮะสั่งซื้อเสื้อตูมตามได้ครับ เอฟ ซี ชุดละร้อยเก้าเก้า
ครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ยังไม่ตัดรอบแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพี่นวัดจะเข้ามารับเห็นว่าช่วงบ่ายแกจะเข้ามารับออเดอร์
นี่ครับ
โทรสายด่วนมาเลยครับผมนะครับศูนย์เก้าสองนะ เก้าศูนย์เก้านะครับ เจ็ดเก้าเก้าสามนะครับ
เออคือผู้หญิงครับ
นี่ขอเบอร์ค่ะนะครับ โทรมาตัวนี้ทันนะครับรอบเอวสี่สิบมันเป็น free size อ่ะ คือ ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้เพราะว่า ตูมตามหนักร้อยสามสิบโลเมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะทุก ใส่ได้เฉยนะ แล้วก็
งานครับอัง
ใส่ดอนใส่อะไรใส่อยู่กับบ้านผมว่าโอเคนะ
อังนี้ครับ
เอาน้ำเงินหนึ่งตัว น้ำเงินเข้มหนึ่งตัว
นะอังเช่นนี่
น้ำเงินเข้มนะฮะ
นี่
เอาคุณจูรีโทรหาน้องเขาเลยศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสอง เก้าศูนย์เก้า เจ็ดเก้าเก้าสามจะได้คุยเรื่องการโอนตังค์ด้วยนะฮะ จะได้แต่ได้ของแน่นอนนะครับนะ โทรหาน้องเขาเลยครับศูนย์เก้าสอง เก้าศูนย์เก้า
อันนี้
เจ็ดเก้า
พี่
อาเป็น
เก้าสาม
มานา
อาทันนะครับ
เราขายผิด
คืนครับ
ทำไม
ไม่ใช่ร้อยเก้าเก้า สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ย บอกราคาไปแล้วทางไง
แก้ละแก้ราคาใหม่
อ๋อ
แก้ราคาใหม่
เอา เอฟ ซี เอฟ ซี ขออภัยอย่างสูงครับพ่อค้ามือใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
พ่อค้ามือใหม่
กำลังเช็คเช็คเช็คราคากับแม่หวังอยู่
โอ้ย
เพราะว่ามันมันเป็นตัวใหม่ยังไม่ได้ถามเลย
เออเสียเนี่ยลูกค้าก็ เอฟ ซี เขาก็อยากจะช่วยเนี่ย
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอเช็คราคาก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ติด number ไง
อ๋อ
เข้าใจไหมคือผมเช็คราคาเสร็จปุ๊บผมจะได้ติด number อันนี้ยังไม่ได้ติดยังไม่ได้เช็คเลย
อีกเลย
เอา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  ขออภัยนะครับไม่ใช่ร้อยเก้านะครับพี่
สองร้อยสิบสองร้อยห้าสิบ
ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาเช็คราคาก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เขาไม่ตั้งใจจะขายหรอก ผมมานั่งเขาหม้ออยู่ตรงนี้ก็เลยเอาถามราคาถามไปถามมาก็เลยกลายเป็นการขายไปเลย
ผมกำลังคำนวณว่า มันมันจะคุ้มไหมจะเข้าเนื้อตัวเองไหมอะไรเงี้ยนะแป๊บนึงครับ
สองร้อยสิบบอก
เพราะมันเป็นชุดเซ็ตกางเกงไง เสื้อกับกางเกง
อ๋อเสื้อกับกางเกง เป็นเสื้อกับกางเกง
ของ หาหาคนช่วงนี้ ที่มาบอก
เออ
ตาม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวราคาเดี๋ยวขอขอ
ตาม
ครับผม
ขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่ใช่ร้อยเก้านะ
หาคนช่วงอาบาท
น้องก็บอกราคาผิดเออพ่อค้ามือใหม่อีกแล้วฮะทุกคนเมื่อคืนก็ อ้าวมาสั่งวะ <laughs> ครับพี่วาสนาเช็คราคาก่อนนะ
ทุกคนครับ
เป็นเพราะ
เป็น
เมื่อคืนนี้ก็
เป็นอ่าสองร้อยห้าสิบรวมส่งครับสองร้อยห้าสิบรวมส่งครับ
เอาสองร้อยห้าสิบรวมส่งทุกคน อ่ะ พี่วาสนาสองร้อยห้าสิบรวมส่งครับขอขอแก้ราคาแล้วกัน
สองร้อยห้าสิบทงส่งทุกคนครับ
ผมก็ไม่ได้อะไรนะผมช่วยน้องเขานะครับก็มาช่วยน้องเขานั่งพอดีมา
ครับ นี่ครับ
นั่งคุยเรื่องอะไรก็เลยอ่ะเห็นเสื้อผ้าโชว์อยู่ ก็เลยขึ้นไลฟ์นะฮะ ช่วยช่วยช่วยน้องกัน
ฮัลโหล
กำลัง สร้างเนื้อสร้างตัว เอาโทรเข้ามาครับสองร้อยห้าสิบเสื้อตัวเท่าไหร่สองร้อยชุดหนึ่งสองร้อยห้าสิบครับพี่เจ้าใจรวมค่าส่ง
ห้าถุง
ไม่ใช่ร้อยเก้าเมื่อกี้บอกเป็นไปร้อยร้อยเก้านะครับ บอกร้อยเก้าเนี่ยคือราคามันผิดน้องน้องเขาเข้าเนื้อ
ขอจบคลิปแบบนี้ครับ
เป็น
และคลิปนี้นะครับนะครับ
ฮัลโหลครับ
ชุด
ได้กดแชร์
ครับแม่
พระนะฮะ
กดดิ่งเอ็นครับนะครับคน
ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทรวม